สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่ยจาก The Animal Camp นะครับ
สัปดาห์นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปงานมิตติ้งระหว่างคนหื่นแคมป์กับทุลักทุเลแคมป์งานนี้จัดกันที่ AllCAMP อำเภอชะอมจังหวัดสระบุรีสำหรับ 2 กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมในการแคมปิ้งบ้านเรามากๆ แล้วการพบปะระหว่าง 2 แก๊งนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมจะพาไปลื้อทุกเต็นท์รีวิวของใช้อย่างละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมแน่นอนครับและตกดึกกับแขกรับเชิญสุด exclusive นะครับว่าเขามากางเต็นท์ได้ยังไงนะครับรับรองว่าจบคลิปนี้แล้วเพื่อนๆไม่ตกเทรนด์แน่นอนครับไปดูกัน
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่ยจาก The Animal Camp นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปที่ AllCAMP ครับผมเป็นงานมิตติ้งของกลุ่มนะครับ คนหื่นแคมป์นะครับ การมิตติ้งพบปะกันระหว่างคนหื่นแคมป์กับทุลักทุเลจะเป็นยังไงนะครับ ครับบรรยากาศงาน โอ้โล่งๆเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ดูเต็นท์นี้กัน เต็นท์พี่แจ็คเดี๋ยว มาดูกันวันนี้มาลื้อดูกันเต็นท์พี่แจ็ค โอ้ยเยอะเยอะเยอะนี่พี่ชี้บ้างพี่ชี้ นี่แก๊ง พี่แจ็ค เสื้อเท่นะพี่นะ
ใช่ไหม
โอ้โหเท่จริง โอ้นี่เขาทำห้องน้ำใหม่เว้ยเพิ่งเคยเห็นนี่ดูดิ ทำสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยอะแจ่มๆเลยอะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลย ห้องน้ำใหม่โอ้โหดูดิ ญี่ปุ่นหน่อยญี่ปุ่น ห้องอาบน้ำห้องที่แยกกันดีมาก ไปเลยเดี๋ยวฉี่เทสกัน ขอลองฉี่กันนะคือร้านที่เนี่ยเขาคือจะโคตรสะอาดมากๆนะเพราะว่ามีคนแบบ ตาม ล้างตามเช็ดตลอดนะพนักงานก็เยอะ ค่อนข้างสะอาดผู้ดีอะตรงนี้ วันนี้ผมได้นี่นะครับผ้าใหม่จากคออะ เป็นผ้าเต็นท์เพราะว่าของเก่ามันขาดนะตอนนี้ผมส่งไปเคลมอยู่นะครับแล้วก็นี่ได้ผ้าใหม่ จากคอนี่คอเขามีขายนะต้องไปติดต่อซื้อมา ก็ผมเอาไปสีดำเพราะว่ามันเลอะง่ายสีอื่นมันเลอะง่าย นี่เรามาดูเต็นท์วิดาตัวนี้นะ เสาสีเงินเงินด้วยนะเดี๋ยวดูวิธีกาง สามท่อนใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนเต็นเตอร์เลย
แม่งเหมือนของเหมือนเซนเตอร์เลย
สวัสดีครับ
มาซะเย็นเลย
เอกมาแล้วเว้ยไปเว้ยเข้าเต็นท์นอนดีกว่าวะ ไปแล้วเว้ย
อันนี้นัดกันแล้วใช่ไหม
กลับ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 
อันนี้นัดแล้ว
ทำหน้านั่งนกเข้า
ว่าลืมที่นอนทั้งนั้น
เสียชื่อแก๊งหมดเลยว่ามาถึงคนสุดท้ายเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมพาไปดูเต็นท์ นี้ก่อนละกันไม่มีคนอยู่นะครับ นี่เต็นท์นี้นะก็จะเป็น DOD แล้วดูการแต่งเต็นท์เขานะนี่ Hard Made เนี่ยน่ารักน่ารักดีฉลาด แล้วก็อันนี้ก็เครื่องเทอร์โมมิเตอร์นี่ก็แต่งเต็นท์ได้นะยุคนี้นะสวยนะ นี่มาดูกันดีกว่า อันนี้ตะเกียงสโกเก้นนะ นี่นะเป็นผ้า One Life นะครับ นะ ไอ้ลุงคนนี้ก็คือ One Life ก็คือชื่อตัวละครนะ One Life นะหนึ่งชีวิตอะไรเงี้ยก่อนตายอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นอนแบบราชานะปูพรม นี่ก็บ้านลุงมากบ้านลุงมาก ประมาณนี้ อันนี้คือของ Brass Work นะครับ Brass ที่แปลว่าทองเหลืองนะครับแต่ว่าเขาก็เล่นคำนิดนึงนะให้มัน Brass นะ นี่นะไปตามพี่เขาเท่มากนะผมชอบมากเลย ถ่ายรูปอะไรก็สวยเก้าอี้ก็สวยนะ เท่เท่เท่ซื้ออะไรมาครับ
ผมไถนะ
แล้วก็กระเป๋ามันเป็น
ไถเพจพี่ป๋อม
สั่งผลิต
แล้วแม่งไปเจอตัวที่แบบว่าไอ้เหี้ยตัวนี้แหละที่อยากได้
ไม่มีครับ
ไหนไหนพี่แจ็คแกะดูหน่อย
สุดยอดมากเลยครับของพี่ชีเขานะครับ
จะแกะเลยป่ะ
พี่ชีของพี่
พี่ชี้อีกแล้ว
ผมเห็นมีคนทวงแพมเพิร์สอยู่ครับ
ไป เดี๋ยวเราไป
เอาไปเร็วเร็วแกะเร็ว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 
unbox กันนะครับ คาดว่ามีตัวเดียวในประเทศไทย
อ่ะไปดูกัน
นะครับตัวนี้เนี่ยทางBrass Work นะครับเป็นคนนำเข้ามา
ครับผม อนุเคราะห์มา
นะครับอนุเข้ามาแล้วเขาไม่อยากให้ผมนะครับแต่เขาแบบผมกราบขอให้ขายให้ผมเถอะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทำไมมันพิเศษยังไงพี่
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงเลย
นี่นะ ตัวนี้แม่งโหดมากๆผมชอบมาก
ผมเห็นครั้งแรก ผมหาใน Mercari หรืออะไรก็ไม่เคยเจอเพราะว่า
Mercari ก็คือเว็บขายของมือสองของญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ มันคือเนี่ย
โอ้ยนี่ทองเหลืองเหรอทองแดง
มันเป็นเอ็กซิโม เป็นทองเหลือง
copper ปะ
ทองเหลืองแดงน่าจะทองแดงผมว่า
เอาเดี๋ยวดูแล้ว ผมว่าเป็น copper
เดี๋ยวเราลองดู
นี่ทองเหลืองมา
ถ้า copper ก็คือทองแดงนะ
ใช่
ใช่ปะ งั้นก็ใช้กลางใช้ตอนฝนตกไม่ได้นะครับ
อุ้ยสวยสวย ทำไมครับฟ้าผ่า
มันนำไฟฟ้า
ตอนนี้แกะเดี๋ยวปล่อยวัยรุ่นเขาแกะกันไปก่อนนะเดี๋ยววันนี้ต้องได้ใช้เลย
เดี๋ยว มาดูกันตอนประกอบเสร็จนะครับ
ลายที่อะไรวะ
แต่ไม้มีตำหนิหน่อยช่าง
มันเท่ว่ะ
มันหาซื้อไม่ได้
เอซิโมครับ
แล้วขามันอยู่ไหนเนี่ย
นี่เหรอ
เอาขามันเล็กแค่นั้นเหรอ
ใช่อยู่
เนี่ย
ไม่เคยเจองานทองแดงเหมือนกัน รู้สึกพรีเมียมกว่าเยอะ เจ็ด อุ้ยสวย
แล้วชุดดิฟมันคือยังไงวะ
โอ้ไม่มีชุดทิปด้วยเหรอ
ใช่
สมควรแพง แค่นี้ก็พอใจแล้ว
แค่นี้
จบแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะนี่เราดูกันต่อตั้งแต่ เต็นท์นี้เลย นะ อันนี้เต็นท์ผม อันนี้เต็นท์พี่โอเล่ เต็นท์พี่โอเล่นี่จะสีสันสุดๆเลยนะครับ นี่เป็นไง โต๊ะแดง กล่องแดงอะไรแดง ข้างในนี้อย่างร้านขายของ Metal Design สวย อันนี้โต๊ะผมมินิมอลนะครับ นี่เนี่ย เรียบๆ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูเต็นท์นี้มันจะแนวแบบว่า bushcraft อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ใช่ไหมพี่
โตเกียวคราฟ
โตเกียวคราฟ
แบรนด์ญี่ปุ่น
ผ้า TC ก็ จะไม่ได้เข้มปึ๊ดนะครับ มันก็จะสีแบบนิดนึงนะครับเพราะเป็นผ้า TC
แต่ อมชมพูนิดนึง
อมชมพูแต่ไม่ม่วงนะ แต่เห็นแต่เจ้าอื่นม่วงไปแล้ว
ใช่ เปิดไอ้นั่นกลางแดดกลางแดดไอ้นั่น ไม่ม่วงไม่อมชมพู
มันมีผมมีสเปรย์ที่พ่นและดำอ่ะ ผมเอาที่มันเอาไว้พ่นเสื้อเก่าให้มัน เดี๋ยวผมลองมาพ่นเต็นท์ผมดู นี่อันนี้อะไรพี่เจ๊กลา
เช็คลาครับผม เช็คลา multicam สีดำ
โอ้สีน้ำตาล โอ้สวยว่ะโอ้ อันนี้พี่ไว้ทำอะไรเขาเอาไว้นั่งเล่นเหรอสวยนี่สายนี้ ผมทิ้งนี่มีสายขายมีขายนะสวยนะข้างบน เป็นอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูเต็นท์อื่นกัน นี่ไม่ใช่งานออแบ็กนะ เรามีหลายสี อันนี้ของพี่อุ๋ย เจ๊อุ๋ยนะครับ เจ้าแม่ เป็นผู้หญิงที่แต่ง ของแรงมากนะอันนี้ก็ดูแต่ละอย่างนี่คือ ผมไม่รู้จักละเนี่ยเก้าอี้นี่ผมไม่รู้จักเลย เต็นท์แล้วก็ The Free Spirit นะครับ ผ้าเชียเนี่ยผืนละประมาณ 6,000 นะ และสีดำเนี่ยหาไม่ได้นะครับ เรามากับแก๊งทุลักทุเล นะครับ ทุลักทุเล นี่ โอ้เดี๋ยวเรามานั่งใต้ tarp นี้นะฮะนี่เขาจัดไว้แล้วอย่างดี โต๊ะแต่ละคนแพงๆทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห นี่มาดูเต็นท์แดงดีกว่า อุ้ย มีเด็กแก้ผ้าอยู่ เต็นท์แดง โทษนะครับอันนี้เต็นท์อะไรอะครับ
เต็นท์มาครับผม
เต็นท์มาร์กอ๋อ
แพนด้า
แพนด้าโหสีสดมาก มันเหนียวยังครับเนี่ย
ยังครับพี่ยังดี
เฮ้ย อ๋อ คือมันคือเต็นท์ใหม่ใช่ไหม
ไม่ใหม่อ่ะผมได้มือสองมาเหมือนกัน
ก็จริงเหรอ ผมเหมือนมันเป็นเต็นท์วินเทจ ปะหรือว่าไม่วินเทจ
มันเหมือน discon ไปแล้วนะพี่
เออแล้วมันก็ยังไม่เหนียวด้วย
ไอ้สีเนี้ยมันไม่มีแล้ว ใช่ครับ
โหสวยสวย
ไปได้มาก็เต็มสภาพดีก็เอามา
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
มือสองหรือมือหนึ่ง
ที่ซื้อมาที่ได้มา
ผมได้มาประมาณ4,500พร้อม tarp ด้วย
โอ้โห มี tarp อีก tarp ที่ต่อกันมาเลยป่ะ
ใช่ ใช่ครับ tarp ที่เป็นของมันเลยอะ
โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวยสุดแล้วมั้งนี่
<laughs>
ครับ อันนี้นี่สำหรับใครที่แบบชอบ all black นะอยากจะมีเต็นท์สีดำๆนะครับ นี่ เขาก็จะแนวนี้ทหาร นี่ all black ทุกชิ้นคือ black หมดนะไม่มีสีอื่นหลุดมาเลย นะชุดตรงชุดแต่ง ที่นอนปลั๊ก เนี่ย คือไม่มีสีไหนหลุดมานะ นี่ all black มันต้องอย่างนี้ นี่คอเห็นนะที่สายสะพายคอ เต็นท์ดำทุกอย่างดำ อันนี้นะครับ คุณชัยเอก คุณชัยเอกกลางอะไรครับเนี่ย
กิฟซูนี่ครับ
โอ้ยเอกกิฟต์สวนี ชื่อนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะครับ เอ้าทำไมมันเล็กจังวะ ตอนแรกคิดว่า
สูง130เอง
รอ มีสองรุ่นใช่ไหม
พี่หน่อย มันมีของ
ไม่ทำไมผ้ามันใหม่จังวะ
โจม
เพิ่งแกะถุงเอง
เดี๋ยวไปไหนไปไหนอันนี้เต็นท์มา present เต็นท์นะครับ
ครับพี่
อันนี้คืออะไรครับเต็นท์อะไรครับเนี่ย
เต็นท์ cot ครับเต็นท์คอครับ
เต็นท์คอ
ครับ
เดี๋ยวเสาเจ๊กล่าครับเสาใครซื้อมาเหรอ
ใช่ครับ DAC ครับ
โอ้ย นี่นะฮะอันนี้คือคอ คือมันสามารถกางเป็นอย่างนี้ก็ได้ เวลาเรานั่ง ข้างหลังข้างหลังดูข้างหลังหน่อย
ได้ครับ
โอ้โหเอ้ยคอนี่แบรนด์ไทยนี่ครับ
ใช่ครับพี่ แบรนด์ไทย
คนไทยทำได้อย่างนี้แล้วเหรอ <laughs> ดูรีวิวได้ที่ช่องนะฮะ นี่ก็เปิดเป็นอย่างนี้ได้ สามารถนั่งได้นะครับ มีดีไซน์ของเขา นี่คือคอ อุ้ยอันนี้ก็สวยนี่อะไรเนี่ยเต็นท์เสาลม ขนาดนี้กำลังดีนะ นี่เซตดีเซตนี้ เซตหล่อ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะรวมกันนะมานั่งตรงกลางด้วยกัน นะเป็นการมิตติ้งระหว่างคนหื่นแคมป์กับ ทุลักทุเลแคมป์นะเป็นเพื่อนกันทั้งหมด
S High S Style ฮูซ่าฮอลแบ็ก
นี่เราก็อยู่ในบรรยากาศนะครับของการมาพบปะกันเล่นๆนะครับ ระหว่าง คนหื่นแคมป์กับ ทุลักทุเลนะ นี่มาดูไฟพี่คนนี้ ไฟ38โอ้กล่องไม่เคยเห็นกล่องมาก่อนเลยลาย นี่ เนี่ยกลางคืนเราก็นั่งกันนั่งดื่มกันอย่างนี้ ชาวแคมป์ก็อย่างนี้แหละฮะ นี่เดี๋ยวเรามาถามเดี๋ยววันนี้เราจะมาถาม ผู้หญิงที่เต็นท์สวยๆเต็นท์แดงวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาถามมาว่า เริ่มต้นยังไงอะไรยังไง
สวัสดีค่ะ
เนี่ยมีคนสงสัยพี่ว่า ทำไมถึงมาแคมป์เพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่มันเป็นผู้ชาย แล้วผู้หญิงที่จริงจังอย่างเงี้ย มันเริ่มยังไง
ก็คือเริ่มจากการไปเช่าเต็นท์พร้อมอุปกรณ์ก่อนเลย
อืม
ก็คือขับรถไปถึงลานทุ่มหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ เป็นคนสุดท้ายเลย เมาโค้งด้วยค่ะ
อืม
เต็นท์สีฟ้าอุปกรณ์ ก็จะมีกระติก มี tarp มีเก้าอี้อะไรให้แบบว่าให้เราเช่าน่าจะประมาณรวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ1,000พร้อมอุปกรณ์นะ
โอ้เออเอาเรื่องนะ
มันก็เลยทำให้เราเป็นจุดแบบ เริ่มต้นเลยว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นเต็นท์เราจริง ๆ เราจะซื้อแบบสีอะไร
อ่า
เก้าอี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นกลับมาก็เริ่มเข้าไปดูจากเพจนู้นเพจนี้ดูจากกลุ่มตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเริ่มซื้อของมันได้ก็ทีนี้ก็เข้ามาอยู่ในกลุ่ม All Black
อืม
ก็เริ่มแต่ตอนนี้ก็เริ่มทำสีเล่นสีนู้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยบ้าง บางทีคนเรามันอยู่กับสีอะไรที่มันเดิมๆนานๆมันก็
ก็น่าเบื่อ
เริ่มรู้สึกถึงความมันไม่ มันจำเจอะเนาะพอเล่นสีแปลกๆอะไรแบบเงี้ยมันก็สนุก
นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปตามที่ Facebook กันได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ มาชะอมก็ต้องหมูกระทะบิ๊กก้องเท่านั้นนะ
ใช่ครับ สุดยอด
ใช่
ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ย
ทำไมครับผม
สุดแล้ว
หมูกระทะบิ๊กก้อง
ใช่ครับ ถ้าสายแคมปิ้งนี่อย่าลืม
search ในมือถือถ้ามาถึงที่ร้านชะอม search ในมือถือหมูกระทะบิ๊กก้อง อร่อยสุดแล้ว พิถีพิถันทั้งน้ำจิ้มทั้งอะไร
พี่ชีเอาไฟ charcoal มาใช้ยัง ยังไม่หมด
ตอนนี้เราเก็บของเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่โล่งเลยนะ ทุกร้านที่เราไปนะครับ เราก็จะเก็บของให้โล่งเตียนนี่